ทุกคนอาจเคยได้ยินกับเสียงของตัวละครเหล่านี้
ふわふわ。
เสียงที่นุ่มนวล สดใส น่ารัก
ミラクル。
หรือแม้แต่เสียงของเด็กสาวที่กล้าแกร่งและมีพลัง
私は魔法使いユーベル。よろしくね。君は何を思ってどんな人生を歩んできたの？教えてよ。走って逃げたりしたら殺しちゃうかも。
แต่รู้หรือไม่ว่าใครกันคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเสียงเหล่านั้น
私は私と戦いたいとは思わない。
วันนี้รายการรู้จักนักพากย์โดยผมแซน PONPPK จะเป็นผู้พาทุกท่าน
この死にかぶりはしょうがない。
มาทำความรู้จักกับนักพากย์สาวผู้เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และฝีมือการแสดงอันน่าทึ่ง คุณ Hasegawa Ikumi นั่นเองครับ
はい、北育代役の Hasegawa Ikumi です。
คุณ Hasegawa Ikumi เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ที่จังหวัดโทยามะ ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ยังเด็กเธอชอบอ่านมังงะ และสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ ก็คือการได้อ่านมังงะเกี่ยวกับกีฬาเทนนิสในช่วงมัธยมต้น และได้รู้จักกับอนิเมะเรื่อง Prince of Tennis ตอนนั้นเองเธอเริ่มสงสัยว่าคนที่พากย์ตัวละครเหล่านี้คือใครกัน และทำไมเสียงพากย์ถึงส่งผลกับอารมณ์ของเราได้มากถึงขนาดนี้ เมื่อโตขึ้นในระดับมัธยมปลาย เธอค้นพบว่าเธอไม่ชอบการเรียนเลย แต่สิ่งที่เธอยังชอบนั้นคือการพากย์เสียง
サンマグノリア共和国軍大佐ブラディレーナ・ミリーツェです。はじめまして。
เธอตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่เรียนต่อในสายวิชาการ และจะมุ่งหน้าเข้าสู่วงการการพากย์เสียงทันทีหลังจากจบมัธยมปลาย หลังจากเธอตัดสินใจเดินบนเส้นทางสายนี้ เธอก็เริ่มเข้าร่วมการฝึกฝนในโรงเรียนสอนการพากย์และในที่สุดก็ได้เซ็นสัญญากับบริษัท Raccoon Dog ซึ่งเป็นบริษัทนักพากย์ระดับตำนานที่มีนักพากย์ในสังกัดอย่างคุณซึดะเคนจิโร่แม้จะไม่ใช่ดาวรุ่งพุ่งแรงตั้งแต่แรก แต่คุณอิคุมิก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์อย่างมั่นคง เธอเริ่มรับบทพากย์เล็กๆ จนกระทั่งได้รับบทบาทที่เด่นมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2022 ถือเป็นปีทองของเธอ เมื่อเธอได้รับบทเป็นอิคุโยคิตะ หนึ่งในสมาชิกวงเคโซคุแบนด์จากอนิเมะเรื่องบจิเดอะร็อกเสียงใสๆ แบบสาวร่าเริงของคิตะทำให้แฟนๆ ตกหลุมรักเธอทันที และไม่ใช่แค่เสียงพากย์เท่านั้น เธอยังมีส่วนร่วมในการร้องเพลงประกอบของอนิเมะเรื่องนี้อีกด้วย ผลงานของวงเคโซคุแบนด์ได้รับกระแสตอบรับดีมาก จนทำให้เธอได้รับรางวัลเซยุอวอร์ดครั้งที่ 18 สาขารางวัลการร้องเพลงยอดเยี่ยมนั่นเองนอกจากนั้นก็ยังมีผลงานดังๆ ที่พูดขึ้นมาแล้ว หลายๆ คนต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นวูลาเดรีนามิลิเซ่จากอนิเมะเรื่อง 86 Pop Step ฮาเนยามะคาซึโฮะจากภาคแยกของ My Hero Academia อย่างวิจิลันเต้ หรือจะเป็นยูเบลจากโซโซโนฟีเลนคำอธิษฐานในวันที่จากลาก็ด้วยเช่นกัน สิ่งที่ทำให้แฟนๆ หลงรักคุณอิคุมิไม่ใช่แค่เสียงของเธอ แต่ยังรวมถึงความตั้งใจและความรักที่เธอมีต่ออาชีพนี้นั่นเอง สุดท้ายนี้แล้วเพื่อนๆ ชื่นชอบผลงานไหนของเธอ มาร่วมเมาส์ให้เราฟังใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สำหรับ episode นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ และ episode หน้าจะเป็นใครก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
例えば君の顔に昔よりシワが増えてもそれでもいいんだ。僕がギターを思う。